สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด โดนเข้าแล้ว ไล่เช็คบิลทีละคน คิวต่อไป ศาลรัฐธรรมนูญนัดแล้ว ชี้ชะตาสถานะสสธรรมนัส มันคือแป้ง โดยเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรายงานว่า กรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ ว่าสมาชิกภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ หลังจากที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ได้ยื่นต่อประธานสภา โดยได้ระบุว่าเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอันถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิต นำเข้าส่งออก หรือผู้ค้า ซึ่งยาเสพติด ที่แม้จะเป็นคำพิพากษาของศาลต่างประเทศ กรณีดังกล่าว ย่อมทำให้ผู้ถูกร้องเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญ ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้ จึงยุติการไต่สวน นัดแถลงด้วยวาจา ปรึกษาหารือ และลงมติ และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง ในวันพุธที่ ห้า พฤษภาคม เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องพิจารณาคดีชั้น สาม ศาลรัฐธรรมนูญ ศูนย์ราชการ เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ โดยก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติรับพิจารณาคำร้องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ห้าสิบเอ็ด คน ที่ขอให้วินิจฉัยสมาชิกภาพความเป็นสส และตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า กรณีนี้สืบเนื่องมาจากสสพรรคก้าวไกล ได้ยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้นี้ควรพ้นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามมีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและเคยจำคุกในประเทศออสเตรเลีย ศาลรัฐธรรมนูญระบุในเอกสารข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาว่า ศาลพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้อง และเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่า สสจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร เข้าชื่อร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้อง สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ และความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ หก และมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ หรือไม่ศาลเห็นว่ากรณีนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง และพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ ห้า และวงเล็บ เก้า จึงสั่งรับคำร้องนี้ไว้ พิจารณาวินิจฉัย และแจ้งให้ผู้ร้องทราบ พร้อมส่งสำเนาคำร้อง ให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ ส่วนการพิจารณากรณีให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสและรัฐมนตรีหรือไม่นั้น ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้อง และเอกสารประกอบคำร้องยังไม่มีเหตุอันควรสงสัยที่จะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ จึงมีคำสั่งว่าผู้ถูกร้องไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง เปิดรัฐธรรมนูญดูมาตราที่ปรากฏในคำร้องถอดถอนธรรมนัสมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงเมื่อมีลักษณะต้องห้าม ตามมาตรา เก้าสิบแปด มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วงเล็บ สิบ เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม หรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงาน ในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ หรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออก หรือผู้ค้า กฎหมายว่าด้วยการพนันในความผิดฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในความผิดฐานฟอกเงิน มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว เมื่อขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บหก รัฐมนตรีต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามมาตรา เก้าสิบแปด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น จะรอดูความยุติธรรมในประเทศไทย ว่าจะมีบ้างไหม ถ้าไม่ผิดแสดงว่าเส้นใหญ่ ขนาดลุงตู่ยังไม่กล้าทำอะไรเลย มันคือแป้ง ถ้ารอดยกเลิกกระบวนการของไทยไปเลยนะ เวรกรรมกำลังตามทันพวกมันอยู่ หลังจากนางเอโดนไปแล้วหนึ่งคน ร้อนร้อนหนาวหนาวกันเลยสินะพวกคุณ ชะตากรรมของคนในรัฐบาลประยุทธ์เดียวก็จะมีการไล่เบี้ยขึ้นมา ให้หมดรอดูตัวละครคนต่อไปว่าจะเป็นใครที่ต้องถูกชี้ชะตาชีวิตอีกนะ ถ้ารอดแสดงว่าไอ้ที่โดนจับหรือที่นักข่าวต่างประเทศทำข่าวกันนั้นเป็นเรื่องเท็จสินะ ที่รู้ๆไม่มีใครหนีเวรและกรรมได้ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง ทำฟอร์มเป็นขึ้นศาลไปงั้นๆแหละ เชื่อเถอะยังไงก็รอด เอาจริงๆนะ ตอนนี้ธรรมนัสมีอำนาจล้นเกินไปแล้ว ต้องปรามเหมือนโจ๊กบ้าง คนใจร้อนแบบนี้ถ้าคุมไม่อยู่ พังกันหมดแน่นอน ยังไงก็รอดอยู่แล้ว รอฟังคำตัดสินดีกว่าว่าจะแถไปทางไหนกันแน่ อยู่ที่คนทำคดีนะผมว่า ศาลก็แค่ตัดสินตามพยานหลักฐานแหละ งานนี้ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ด่วน ศาลสั่งจำคุกเอปรินา แปด เดือน ปมโพสต์หมิ่นประมาทคุณช่อ โดยวันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ อจุดสองศูนย์สี่สามทับสองห้าหกสอง ที่นางสาวพนิกาวานิช กรรมการบริหารคณะก้าวหน้า อดีตโฆษกและอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ เป็นโจทก์ฟ้องนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐเป็นจำเลย ในความผิดฐานหมิ่นประมาท โดยการโฆษณาจากกรณีที่นางสาวปรินาโพสต์เฟซบุ๊ก มีรูปภาพนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ และนางสาวพนิกา ที่ถ่ายรูปร่วมกับประชาชนในจังหวัดปัตตานี พร้อมข้อความกล่าวหานายธนาธร และนางสาวพนิกา และพรรคอนาคตใหม่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดหลายจุดในกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งนางสาวปรินาให้การปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ โดยอ้างเฟซบุ๊กที่โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวเป็นเฟซบุ๊กปลอม และนางสาวพนิกาจงใจฟ้องร้องเนื่องจากมีความโกรธเคืองที่ตนเอง ยกมือประท้วงนางสาวพนิกาหลายครั้ง ขณะประชุมสภา โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาให้จำคุกหนึ่งปี ปรับ หนึ่งแสน บาท แต่ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา จึงลดโทษให้หนึ่งในสามเป็นจำคุกแปดเดือน ปรับ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้สองปี โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก นางสาวพนิกาวานิช โฆษกและสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ ได้เดินทางมาเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐเป็นจำเลย ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยยี่สิบแปด กรณีนางสาวปรินาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว กล่าวหานางสาวพนิกาและนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ เชื่อมโยงกับเหตุระเบิดในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร และความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยนางสาวพนิกาได้เปิดเผยว่าถึงแม้ว่าโพสต์ของนางสาวปรินาจะถูกแก้ไขหลายครั้ง แต่เราได้เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้แล้วอย่างต่อเนื่อง รวมถึงต้นฉบับ ภาพที่ทำให้เกิดความเสียหายคือ มีการเชื่อมโยงตนกับหัวหน้าพรรคเข้ากับเหตุการณ์ความไม่สงบ และสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงโพสต์ที่กล่าวหาว่าตนไปให้กำลังใจครอบครัวผู้ต้องสงสัย จึงฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ส่วนที่ไม่ฟ้องในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นั้นตอนแรก ฝ่ายกฎหมายเห็นว่าเข้าความผิดทั้งหมิ่นประมาทและพรบคอมพิวเตอร์ เพราะตัดต่อภาพให้เกิดความเสียหายแต่พรรคพิจารณาแล้วจุดยืนของพรรคไม่เห็นด้วยกับพรบคอมพิวเตอร์ เนื่องจากละเมิดสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น จึงตัดสินใจใช้เฉพาะข้อหาหมิ่นประมาทโดยครั้งนี้ข้อกล่าวหาของคุณปรินาเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก คือเชื่อมโยงพรรคอนาคตใหม่ และแกนนำของพรรคเข้ากับการก่อเหตุรุนแรง เหตุระเบิดในกรุงเทพ รวมถึงเกี่ยวกับ ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำคัญยิ่งกว่านั้นมีการพาดพิง ถึงบุคคลที่สาม มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีนี้ถึงสองคนด้วยกันที่ถูกนำไปวงภาพอ้างอิงเชื่อมโยงว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเหตุระเบิด เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความเสียหายถึงบุคคลที่สาม ซึ่งเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั่วไป ไม่ใช่นักการเมืองหรือพรรคการเมือง เราถือว่าเรื่องนี้ยอมไม่ได้ ต้องออกมาปกป้องผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นางสาวพนิกากล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ขอแสดงความยินดีกับคุณช่อ และขอไว้อาลัยกับชะนีปากดีแห่งราชบุรีนะ ขอให้ประสบผลสำเร็จในด้านการกระทำ กรรมนั้นกำลังคืนสนอง ถือว่าเป็นข่าวดีก่อนสงกรานต์นะครับ สงสัยลิ้นนางจะไม่ทำงานนะช่วงนี้ เลยเลียไม่ขึ้นปกติเห็นปากดี กัดเขาไปทั่ว ช่วงขาลง ลงนรกรอดู ศิระว่าจะตามมาติดๆไหม หมายถึงกรรมนะ ราศีคุกจับดีนะช่วงนี้ฉลองกันดีกว่า ข่าวดีที่สุดในรอบ ห้าถึงหก ปีมานี้เลยค่ะ ปกติผมไม่ค่อยจะชอบซ้ำเติมใครนะครับ ให้เกียรติสุภาพสตรีทุกคน แต่คนนี้ขอหัวเราะดังๆหน่อยนะครับ ปกติเวลามีข่าวของคนนี้รัฐมักจะเอามากลบข่าวอื่น ไม่รู้ว่ากรณีนี้จะเอามากลบข่าวไหนหรือเปล่านะ ถ้าติดจริงอย่าลืมเอาขันป้อม ไว้ใช้ด้วยนะ เอาไปใช้ล้างสมองซะบ้าง สมน้ำหน้าดีไหมนะ หรือว่าจะหัวเราะดีล่ะ
ขอ
ขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชนและ บี บี ซี ไทย ดอท คอม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม